เอาใหม่นะ สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้เยาวชนนะคะ ที่ทุ่งครุ นี่ อยู่ในฐานของสร้างศิลป์สร้างสรรค์นะคะ อันนี้ถูกใจกำลังวาดอะไรลูก วาดวงกลมใช่ไหมอ๋อ ก็จะมีคุณครูสอนศิลปะมา ช่วยสอนศิลปะเด็กๆด้วยนะคะ นี่เด็กๆมาด้วยวันนี้ อม
ที่สุดนะคะ
อ่านี่นี่นี่คุณครูมาแล้วค่ะ
กลมที่สุดนะคะนั่งเลยค่ะคุณแม่ประกบลูกเลยอ่ะถูกต้องแล้วนั่งอย่างนี้ถูกต้องแล้ว กลมที่สุดอ่ะอันนี้แล้วยัง
อ่านี่ตอนนี้คุณครูกำลังสอน
อ่ะจับอันนี้จับอันนี้ เปลี่ยนสีมั่งจะได้ไม่เซ็ง กลมที่สุด กลมที่สุดเอาทำต่อสิกลมที่สุดต่อสิ
โอมที่สุด
กลมที่สุดสิ เออเก่งเก่งเก่งเอาอีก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  เอาอีกเอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงนิดนึง อืมนี่ยังไม่เข้าโรงเรียนเลยนะได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งละ
สีดำที่นี่ใช้ ประหยัด นี่ไง ไม่เกี่ยวก็ได้ ไม่เอากลม
ค่ะเอาเลยเอาเลยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอาเอาเอาไหนอีก มะม่วง
เอาสีวาดเลยมันจะได้มันไม่ออกมาดำๆ อืม เอากลมๆก่อน กลมที่สุด อ่าพอแล้ว ทีนี้มันจะได้ไม่เซ็งถ้าเสร็จช้าเด็กมันจะเซ็ง อ้าวใส่ไว้กิ่งก้านใบ กิ่งก้านใบ เออ อันนี้ไม่เข้มนะเอาสีเขียวเข้มมา
แบบนี้ทำกิ่งแบบนี้ สีอะไรลูกทำกิ่งสีอะไร อ่าสีเขียวกิ่งอ่า กิ่งขึ้นไป เออ นั่นแหละ กิ่งขึ้นไป กิ่งขึ้นไป เออนั่นแหละ อ่ะโอ้เก่งมากลูกอ่ะใบ
ป้ายขอสีเหลือง
ใบอีกข้างหนึ่ง เอออ่าเก่งมากอ่ะทีนี้ระบายสีฮะ อ๋อดอกไม้ ดอกไม้นะคะ อ่าทีนี้อ่ะมีกิ่งด้วยมีกิ่งใบด้วยดอก ใบ เออ ถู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 สิลูก เนี่ยเหมือนพี่
เพลงโคตรเป็นใจ
อ่าคุณก็ได้อ่าคุณครูจะแนะนำนะ ถ้ามีแต่กิ่งมะม่วงสุกมันก็ควรจะมีใบสักนิดนึง หนูไปช่วยทำใบหน่อยได้ไหมลูก อ่าไปต่อเอง เนี่ยต่อตรงนี้แหละ ต่อตรงนี้แหละ นี่คุณครูตรวจให้นะคะ หนูมีสมาธิค่ะ หนูเป็นคนหนักแน่น นะ ใช้ได้ ใช้ได้ ตั้งใจดีใช้ได้ แต่ยังไม่ได้ว่าขยันมากนะ หนูพอใจแค่นี้หนูก็แค่นี้ หนูจะไม่ขยันต่อเนื่อง ถูกไหม นั่นเป๊ะเลย <laughs> นะ ถ้าหนูตั้งใจจริงๆ หนูจะเป็นคนเรียนเก่ง แต่หนูติดเล่น หนูติดชอบคุยชอบเล่นจริงไม่จริง
อ๋อ
จริง ทำไมครูรู้ล่ะ ครูดูจากการวาดรูปครูสามารถวิเคราะห์ได้
อ๋อค่ะ
ค่ะ นะ ถ้าเล่นน้อยหน่อย หนูจะเรียนดีได้ เพราะว่าสมาธิมาแล้ว
ค่ะ
นะ ตั้งใจนะ
ค่ะ
อ่า ตั้งใจนะ สมาธิมาแล้ว คนนี้อนาคตไกลค่ะ
โอ้ว้าวเยี่ยมเลย
เออ คนนี้อนาคตไกลนะ ทำไมรู้ไหม แค่ตัวเล็กๆ สามารถวนอยู่ในตรงนี้จนเป็นลูกกลมๆได้ คือไม่ไปมั่วไง
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะไปแบบมั่วๆ
อืม
แต่คนนี้อยู่กับร่องกับรอย
นะคะ
นะวิเคราะห์ได้เลยเด็กคนนี้อยู่กับร่องกับรอย
อืม
นะ เก่งค่ะ อนาคตนะ เลี้ยงให้ดีๆนะคนนี้
ค่ะ
นะประกบให้ดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ประกบให้ดีนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะคุณครูให้อย่างนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะเร็ว
หนูยกมือไหว้ค่ะ ยกมือไหว้คุณครูค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ตัวเล็กมากเลยอ่ะถือไว้ค่ะ ถือไว้ค่ะ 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 นะ คุณครูบอกว่าหนูเก่ง เก่งค่ะ <laughs>
นะครับหนึ่งสองสาม
เย้
อีกทีครับหนึ่งสองสาม
เย้
อีกครั้งสุดท้ายครับหนึ่งสองสาม
เย้
ครูมีอะไรจะฝากถึงเด็กๆที่อยากจะมาเรียนที่ศูนย์การเรียนรู้ที่นี่ไหมครับ
มีค่ะ
ครับ
ขอเชิญชวนน้องๆที่น่ารักทุกคนในเขตทุ่งครุและกทมนะคะ ขอเชิญชวนมาที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งที่สองอยู่ในทุ่งครุของเรานี่เองนะคะ
ค่ะ
เรียนฟรี เรียนดี เรียนศูนย์การเรียนรู้กทมกับครอบครัว ขอให้คุณพ่อคุณแม่พามาด้วยนะ คิดถึงเด็กทุกคนและอยากให้เด็กทุกคน
ไหนครับอยู่ที่ไหน
ที่นี่ค่ะ
ที่ทุ่งโค
ทุ่งครูค่ะ
เขตดี แล้วก็อยากพิพิธภัณฑ์ที่นี่เราเรียกว่าครัวของการเรียนรู้ครอบครัวแห่งคุณครูยินดีค่ะ
อ่า
อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหน
อ่า
ที่นี่ค่ะ
ที่ทุ่งโค
ทุ่งครูค่ะ
เขตทุ่งครุเนี่ยค่ะ
เขตทุ่งครูค่ะ
ครับ
พิพิธภัณฑ์ที่นี่เราเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้ครอบครัวแห่งที่สองนะคะ อยู่ที่เขตทุ่งครุนะคะ แล้วก็
ถนนประชาอุทิศ
ถนนประชาอุทิศค่ะ แล้วก็เรียกอีกอย่างมีชื่อหนึ่งว่าพิพิธภัณฑ์แห่งที่สองของกทมนะคะ แห่งที่หนึ่งอยู่ที่จตุจักรที่นี่เป็นแห่งที่สองค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเด็กทุกคนนะคะ
ครับเย้
อ่าขอบคุณค่
เย้
ครับ
ะ
เย้ค่ะเชิญค่ะ
เอ
ครับ
เชิญค่ะอ้าวสองคนไม่ถ่ายเหรอ
ขอบคุณนะคะ
ขี้อายละ